ลบตามเห็นไหมฮะ สมการที่2 0ทันนะ จากนั้นครับ ทำการแก้สมการธรรมดาเลยเปิดวงเล็บให้เรียบร้อย อันนี้พี่ก็เขียน 3x บวก 2y ลบ 2จะเปิดวงเล็บตัวนี้ก็ต้องทำไงครับ กระจาย เครื่องหมายลบเนี่ย เข้าไปข้างในซะ ออกมากลายเป็นเลยครับลบ 2x ลบ 2y ลบ 1เท่ากับ 0ทันไหมครับ ไม่ยากนะ ต่อนะฮะเราก็จะเห็นไหมครับว่า บวก 2y กับลบ 2y เห็นไหม มันจะตัดกัน เห็นไหมฮะมันจะหายเห็นไหมครับว่าเราต้องการกำจัดตัวแปร y ตอนนี้มันหายแล้ว ที่เหลือก็คำนวณตามปกติครับ 3x ลบ 2x ก็เหลือ x เดียว ทันนะลบ2กับลบ1กลายเป็นลบ3เท่ากับ0ต้องการหาค่า x ก็ย้ายข้างลบ3ไปนะฮะก็กลายเป็นบวก3เพราะฉะนั้น x ตอบ3เห็นไหมครับได้ค่า x ละ เก็บเอาไว้ครับได้ค่า x แล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะบอกเขาครับว่า เราก็จะแทนค่า x กลับคืนไปในสมการที่1หรือ2ก็ได้ เพื่อทำการหาค่าของใครครับ y เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ก็จะบอกว่าแทนค่านะครับ ค่อยฝึกนะครับ แทนค่า x กับในสมการไหนดี พี่ขอเป็นสมการที่2แล้วกันนะฮะ ลง สมการที่2ซะ ดูนะครับว่าจะได้อะไร พอแทนลงไปเสร็จปุ๊บ x อยู่ตรงไหนของสมการที่2ก็แปลงให้มันเป็น3ซะ ดูนะครับ 2x 2x x เป็น3บวก 2y บวก1นะเท่ากับ0สกิลนะ แปลงเฉพาะ x นะฮะ อันไหนไม่ใช่ x ไม่แปลงนะ ไม่ใช่ x ไม่แปลงนะฮะ คำนวณตามปกติครับ2คูณ3เป็น6 6บวก 2y บวก1เท่ากับ0 ต่อนะเพราะฉะนั้นกลายเป็น 2y บวก7เนาะ เท่ากับ0อ้าว แก้สมการหาค่า y ตัวเดียว ทำไงครับทำต่อนี้ 2y ย้าย7ไปครับ กลายเป็นลบ7เพราะฉะนั้น y เดียว เท่ากับ ลบ7ส่วน2ตอบไหม ตอบแล้ว นะครับ y ตอบลบ7ส่วน2เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ ก็คือคู่อันดับ x y คำตอบของข้อนี้นะครับก็คือคู่อันดับ x y เวลาตอบ ก็จะมีค่าเท่ากับ x เป็น3 y เป็นอะไรครับลบ7ส่วน2นะครับนี่คือคำตอบ ตอบแล้วนะฮะ x y y เป็น3เอ้ย x เป็น3ครับ y เป็นลบ7ส่วน2นี่คือวิธีแรกคือการกำจัดตัวแปร นะครับไม่ยากนะไม่ยากนะครับ ลองดูอีกวิธีหนึ่งไหม ลองดูนะครับอีกวิธีหนึ่งเนี่ยลองดูซิว่าคำตอบเนี่ยมัน จะเท่ากันหรือเปล่า นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันควรนะฮะมันควรที่จะเท่ากันนะ ลองมาดูอีกวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นวิธีการจัดรูปแล้วก็แทนค่า ในที่นี้เราก็ ลองมาดูกันนะครับ ว่าดูวิธีนี้เนี่ยจัดรูปแทนค่าเนี่ยนะครับ เราจะทำอย่างไร อันนี้จะเป็นวิธีที่2นะครับพี่ต่อเลยนะครับถ้าไม่ทันเรา stop วิดีโอนะครับแล้วก็ลองฟังใหม่อีกรอบหนึ่ง ตัวนี้คือจัดรูปแทนค่าพี่ย้งเขียนง่ายๆนะ จัดรูปแทนค่านะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่าทำอย่างไรเนาะ เหมือนกันครับ เราก็ต้องเลือกก่อนนะครับเราจะต้องเลือกก่อนว่าเราจะจัดรูปสมการไหนดีนะ ในที่นี้เนี่ยพี่ย้งมองปั๊บเนี่ย พบว่าควรจะจัดรูปของสมการที่2ดีกว่า ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เพราะว่ามัน มี2เหมือนกันเด๊ะเลยอ่ะ มันน่าจะจัดง่ายนะครับเดี๋ยวตรงนี้ประสบการณ์ จะเป็นตัวบอกน้องๆเองนะฮะ เริ่มเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นพี่บอกว่าเอาจาก2ก็คือจากสมการที่2นะฮะ ก็คือ 2x บวก 2y แล้วก็บวก 1 เท่ากับ 0วิธีการจัดรูปเนี่ยนะครับ แล้วแทนค่าเนี่ย เราจะมีการจัดรูปอยู่2แบบนะครับก็คือจัดรูปให้อยู่ในรูปของ y นะครับเท่ากับก้อนของ x ก้อนอะไรสักก้อนหนึ่ง แต่อยู่รูปของ x ทันนะ หรือ จัดรูป x ให้อยู่ในรูปของก้อนอะไรสักก้อนหนึ่ง ของ y โอเคนะฮะโดยทั่วไปเขามักจะเล่นตัวนี้ y อยู่รูปของ x เพราะนั้นพี่ย้งก็คงจะเน้นตัวนี้นะฮะ y อยู่รูปของ x เราลองดูนะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าทางฝั่งเห็นไหมครับมีเครื่องหมายเท่ากับนะแบ่งออกเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเนาะ ฝั่งซ้ายต้องมีแต่ตัวแปร y เท่านั้น ฝั่งขวาเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ y เพราะฉะนั้นเรามาดูสมการเราเนี่ยเห็นไหม แสดงว่า 2y ต้องอยู่เฉยๆนะ เห็นไหม y ที่เหลือครับ เอา 2x ย้ายไป 1 ย้ายไปอย่างที่บอกครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับ ลบ 2x ลบ 1 เห็นไหมฮะเริ่มจัดแล้วนะฮะ หาค่า y เห็นไหมฮะพี่ย้งเริ่มจัดละ ก็เอา2หารตลอด2หารตัดกันนะฮะเหลือลบ x จริงไหม แล้วก็ลบด้วยเศษ1ส่วน2ตัวนี้ครับเขาจะตั้งไว้เป็นสมการที่3ดูวิธีนะฮะ จากนั้นเนี่ยนะครับ เราจะนำเอาค่า y เห็นไหมตัวนี้เป็นค่า y ค่าเดียวนะที่ได้เนี่ยครับก็คือสมการที่3เนี่ยเอาไปแทน กับในสมการที่เหลืออย่างไร ตอนนี้2ใช้ไปแล้วเห็นไหม นั้นเหลือสมการนะครับสมการที่1เราก็เอา y เนี่ยไปแทนลงใน1เพราะฉะนั้นเราจะเขียนว่าแทน y ลง1ลง1ก็คือแทนลงสมการที่1นั่นเอง ดังนั้น y อยู่ไหนแปลงไปเป็นลบ x ลบ1ส่วน2ให้หมดเลย ได้อะไรครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ 3x นี่จากสมการที่1แล้วนะฮะ 3x เห็นไหมฮะ บวก 2y เอาบวก 2y เอาเจอ y ละต้องแปลงร่าง เป็นลบ x ลบด้วยเศษ1ส่วน2ครับ แล้วก็ลบ2เท่ากับ0ดูนะฮะ ต่อนะฮะต่อนะพี่ย้งขอเลื่อนแล้วนะฮะต่อนิดนึง เปิดวงเล็บครับ กระจาย